ิปปี้้ังงทใจ <ipp> สวัสดีผมเองพริปปี้วันนี้จะได้เจอหมาป่าตัวเป็นๆและมารู้จักกับสัตว์มากมายไปดูกันเลยครับเี่นรูเรืองนวหลากหลายจะต้องร้องให้ดังทั้งใจพริปปี้สวัสดี ผมเองลิปปี้วันนี้เรามาที่ Predator of the Heart b o o k Encounter ใน a n ในแอนาคอเทสวอชิงตันย้ที่นี่เจ๋งมากได้ข่าวว่ามีสัตว์เจ๋งเยอะเลยทั้งสล็อตฮักเต่าทั้งเจอร์่์คแน่นอนมีหมาป่าด้วยอา้อาอา้อาวอ แล้ยังมีสัตว์อย่างอื่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลยตื่นเต้นใจย่าแล้วที่จะได้รู้จักกับสัตว์เหล่านี้ไปพร้อมกับคุณเย,ย้ไปกันเถอะ <c oughs> <c oughs> ได้ยินด้เปลอกครับใช่แล้วเมื่อกี้หมาป่าหอนครับว้าวว่าไงว้าวดูนี่สิครับโอ้โหหมาป่าตัวนี้ ว้าวเจ๋งสุดๆเลยหมาป่าตัวนี้ชื่อโกโก้ Go ครับเก่งมาก Go Go. โกโก้ตัวที่นอนอยู่นั่นครับใช่มีชื่อว่าแม็กซ์ส่วนคนที่อยู่ตรงนั้นคือแอชลี่นั่งข้างโกโก้ Go. ส่วนคนนั้นชื่อฮอลลี่ว้าวนี่คุณว่าหมาป่าหน้าตาเหมือนสุนัขไหมครับ ใช่เลยผมก็ว่าอย่างนั้นแต่นี่บอกให้นะสุนัขก,กับหมาป่าอยู่คนละสายพันธุ์กันแต่ทั้งคู่จัดอยู่ในประเภทสัตว์มีเขี้ยวเย้ Yay! รู้ไหมหมาป่าเก่งมากนะมันได้ยินเสียงเหมือนคนเราห่างไปตั้งสิบไม้เลยละ่ะโอ้โหมันไกลมากเลยนะแล้วยังดมกลิ่นแบบคนเราได้ไกลสองไม้ด้วย เก่งมากดูมันสิรูปร่างสวยมากเลยว้าวดูสิครับดูขนนิ่มดีจังโอ้โหสุดยอดมากไปดูสิห <c oughs> มาป่ามีสมองใหญ่กว่าสุนัขปกติ30%ครับ <c oughs> ใช่หมาป่าสีเทากัด ได้แรงกว่าสุนัขสองเท่าหมาป่าออกลูกปีละครั้งใช่แล้วและลูกที่เกิดมาจะยังมองไม่เห็นหรือไม่ได้ยินนะครับและมีขนาดเท่ากระป๋องน้ำมัดล้มลตัวเล็กมากๆเลยหมาป่าอยู่รวมกันเรียกว่าฝูงหมาป่าว้าววา ใช่หมาป่ารวมฝูงกันตั้งแต่2ถึง30ตัวเลยทีเดียวว้าวเจ๋งดีดูนี่เซใช่แล้วนี่คือตัวสลอตครับสวัสดีว่าไงโอ้โหดูสิมันเคลื่อนที่ช้าแค่ไหนว้าวมันเคลื่อนที่ช้ามากเลยที่จริงตัวสล็อตว่ายน้ำได้เร็วมากนะครับ มันว่ายได้เร็ว3ามเท่าจากการเดินปกติครับหรือเวลาปีนต้นไม้นี่หิวหรือยังอะดูสิผมมีอะไรมาด้วยผมมีองุ่นกินซะนะหิวหรือเปล่ากินสิโหงับเบามากๆว้าวเห็นฟันของมันไหมฟันมันคมมากเลยครับคมเหมือนใบมีดนี่ าดูตรงนี้กันบ้างครับมีอีกตัวหนึ่งว้าวนี่ไงสล็อตตัวที่สองเฮ้ hey, ว่าไงสบายดีนะกินสิหิวหรือเปล่าอ่ะนี่ยังหุ่นนะอร่อยนะชอบกินผลไม้ละสิโอ้โหใช้มือช่วยซะด้วยมันเป็นสล็อตที่มีหัวแม่เท้าสองอันโอ้โหนี่ดูข้างล่างนี้สิครับ โอ้โหลงมาทำอะไรข้างล่างเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเองนะกินองุ่นหน่อยไหมกินซะสิอ๋อสงสัยมันยังไม่หิวครับกลับไปที่ตัวเดิมก่อนดีกว่าออดูตัวแรกท่าทางจะหิวเอาละไว้เจอกันนะฮกินเลยนะพวกโอ้โหน่ารักจริงๆดูหัวแม่เท้าของมันสิใช่เล็บเท้าว้าวมันทั้งยาวทั้งโคง้ง เอาไว้แขวนโน่นเกาะนี่ได้อย่างพวกกิ่งตามต้นไม้โอ้โหเอาละไว้เจอกันนะบ๊ายบายโอ้โหดูนี่สิเราเจอเต่าสี่ตัวเข้าแล้วไงนับนะ1นึ่สองสสเต่าสีตัวโอ้โห ตัวที่อยู่ตรงนี้ตัวใหญ่มากว่าไงสบายดีนะเป็นไงผมชื่อบลิปปี้ววนี่คือเต่าเดือยแอฟริกาครับโอ้โหดูตัวสิใหญ่มากเลยครับบางตัวก็หนักถึง100ปอนดอและอายุยืนถึง100ปีแต่ตัวนี้อายุได้20ปีครับโอ้โหนี่ก็ตัวใหญ่มากแล้วนะโอ้อยังมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ อุ้ยขอโทษทีนะรบกวนหน่อยฮนี่ก็เต่าเดือยแอฟริกาเหมือนกันครับเอาละดูนี่ครับจับหมุนมาทางนี้จะได้เห็นหน้าชัดๆเป็นไงว่าไงฮเต่าเดือยแอฟริกาตัวนี้เพิ่งอายุได้5ปีครับตัวเล็กกว่าเยอะเลยอ่ะโอ้มีตัวเล็กอีก2ตัวว้าวเห็นนี่ไหม ดูต่างกันนิดหน่อยดูสิครับขอหมุนนิดหนึ่งแล้วกันนะเอาละใช่นี่คือเต่าตีนแดงครับโอ้เดินไปหาเพื่อนและสิท่าเต่าทุกตัวจะมีกระดองครับซึ่งแข็งมากไว้ให้พวกมันหดตัวเข้าไปเพื่อป้องกันตัวโอ้โหดูเดินเข้าสิเดินเร็วมากว้าวเอาละดูนี่นะอุ้ยว่าไง เอาละผมจะยกขึ้นมาดูซิว่าตัวหนักแค่ไหนนะเอาละเ <_ ck> ออโ,โอ้โหอ้อยอ้ยไม่ไหวอะ่ะตัวหนักมากเลย <_ k> ว้าวเป็นเด็กดีจังเลยนะผมชอบเต่าจังเลย นี่คือซาวดอโอ้โหแปลกไม่เหมือนใครเลยดูที่หัวสิทั้งเรียวทั้งยาวรู้ไหมที่เรียวและยาวก็เพราะจะได้เอาหน้ากับปากมุดเข้าไปในรังมดได้ไงล่ะครับบายบายนะตัวกินมดกินมดราวสาม0 0ื่นตัวต่อวันใช้เวลากิน30วินาทีต่อหนึ่งรังโอ้มาโน,โน่แล้ว ครับใช้เวลากิน30พิวินาทีต่อรังมดไม่มีเวลาไต่ขึ้นมากัดมันได้ใช่เลยว้าวฉลาดจริงๆเลยนะโอ้สายตามันไม่ค่อยดีแต่รับกลิ่นได้สุดยอดมากเลยโอ้โหว้าวสวัสด,ดอกินอร่อยเลยนะเอาเลย ครับนี่คือตัวตุ่นครับน่าจะกำลังกินกล้วยอยู่โอ้โหน่ารักจังตัวตุ่นเจ๋งมากนะเพราะมันมีช่วงจำศีลด้วยใช่แปลว่ามันอาศัยอยู่ใต้พื้นหลบความเย็นในช่วงหน้าหนาวไงครับพอใบไม้ผลิก็ค่อยออกมาดูดวงอาทิตย์โอ้โหว่าไงมันอยู่ตามโพรงใช่มีทางโยงกันไปมาเหมือนรังมด ยาว66หลาทุกทิศทางเลยนั่น200ฟุตเลยนะเฮ้ยไงพวกกินกล้วยอีกไหมฮว่าไงเอาไปสิโอ้เอาไปผมวางไว้ให้กินตรงนี้แล้วกันนะฮน่ารักดีโอ้กินสนับบินโอ้โห ูสิครับนี่คือตัวเม่นกินเลยนะบีนว้าวใช่เห็นขนเป็นก้านของบีนไหมว้าวใช่แล้วเม่นมีหนามใช่ก้านขนนั่นเองซึ่งที่จริงมันยิงหนามไม่ได้อย่างที่ใครๆคิดกันนะครับแต่ที่จริงตอนแรกมันจะปล่อยกลิ่นแล้วทนักล่ายังไม่กลัวมันจะพองขนแล้วจะวิ่งใส่นักล่า ไม่ก็นักล่าวิ่งหามันซึ่งนั่นเป็น,นกลไกการป้องกันตัวครับว้าวไงบีนชอบกล้วยนะหรือเปล่าฮใช่บีนจะอยู่ตามพื้นที่เล็กๆครับเป็นไงบีนว้าวน่ารักมากว้าวแม่นี่เจ๋งดีจังวันนี้ผมคงไม่รูปตัวบีนหรอกนะครับ โพราะบินมันกำลังกินกล้วยอยู่ครับไว้เจอกันโอ้โหเมื่อกี้เห็นไหมกล่องขยับได้ด้วยอืมไม่เห็นว่าจะมีสัตว์สักตัวเลยเดี๋ยวนะสงสัยใต้กล่องนี้มีสัตว์อยู่แน่เลยทางเดียวที่จะรู้ได้ จะเปิดแล้วนะโอ้โหดูสิครับนี่คือตัวนิ่มมีขนขนาดยักษ์ว้าวว่าไงสบายดีนะใช่เธอชื่อว่าเรนโอ้โหเธอน่ารักจังเลยครับดูสิตัวใหญ่แค่ไหนวิ่งสนไม่หยุดเลยครับปกติตัวนิ่มจะขนเป็นลูกบอลเพื่อป้องกันตัวเองครับ ครับแบบนี้ไงแต่ตัวนิ่มมีขนขนาดยักษ์ทาไม่ได้ครับโอ้โหดูเธอสิเวลาป้องกันตัวก็ต้องขุดพื้นดินใช่แล้วขุดหลุมเรียกว่าโพรงไงครับใช่เธอชอบกินแมลงซะด้วยโอ้โหเธอน่ารักมากน่าจะยอมให้ลูกตัวนะ โอ้โหดูนี่สินี่คือแองเจิลงายแองเจิลครับเป็นนกปากคอสีฟ้าอกทองมาค้อมาค้อ่ว้าว เธอสวยมากเลยดูสีของเธอสิว้าวสีฟ้ากับสีเหลืองทองนั่นเองโฮเยแล้วดูสิบนหัวจะดูมีสีเขียวด้วยนะครับว่าไงว้าวดูปากแหลมๆนั่นสิฮ <laughs> ฮว้าวได้รู้จักกับสัตว์พวกนี้สนุกดีใช่ไหมล่ะครับใช่แล้วสนุกมากเลยที่ Predator of the Heart Wolf Encounter ในอ <c> น <oughs> าคอตเทสวอชิงตัน ผมสนุกอยู่แล้วที่ได้รู้จักสัตว์ต่างๆไปพร้อมกับคุณขอบคุณที่มาด้วยกันนะเอาล่ะต้องปิดรายการแล้วครับแต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทํำก็แค่ค้นหาชื่อผมมาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะแองเจิล B L I P P I Blippi เก่งมากเอาล่ะแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย